โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมอยู่กับพี่ฟูอีกแล้ว แล้วสัปดาห์นี้ก็อยู่กันในเกม Car Dealer นะครับ Simulator โอ้โห ไม่รู้เป็นยังไงนะฮะ จะสนุกหรือเปล่าก็ไปรับชมกัน Let's go มีภาษาไทยด้วยนะครับวันนี้เกือบลืม โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Dealer Simulator คุณเพิ่งได้เริ่มต้นอาชีพ วินสโตนสไปสติ้ง <laughs> ในฐานะตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มือใหม่Little Sam เจ้าแซมเหรอ ซึ่งได้เป็นหัวหน้าของคุณได้เตรียม หัวหน้าของคุณนั้นได้เตรียมความท้าทายมากมายเพื่อช่วยให้คุณนั้นเรียนรู้กฎของเกมนี้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วคุณก็ได้เรียนรู้วิธีการซื้อรถตกแต่งรถซ่อมรถมือใหม่รวมถึงวิธีการจัดการจราจรเพื่อประสบความสำเร็จในตลาดที่ในพื้นที่ของคุณ คุณพบข้อมูลใดอย่างละเอียดลูกค้าได้แล้ว ชื่อเสียงให้คุณ ในอนาคตดี
Hi, kid.
ว่ายังไงไอ้หนู
Little Sam here.
นี่แซมมี่เองนะนายถึงที่นั่น
Are you already there? Because, you see,
แล้วหรือยังอ่ะฉันคิด ว่านายไปถึงบริษัทสายหน่อยนะ
I'm a bit late for the company. I was stopped by some
ฉันติดภารกิจนิดหน่อยนะ
duties.
แต่ไม่ต้องห่วงฉันมีงานให้นายทำอยู่ก่อนหน้านี้
But don't worry. I have a task for you to start with.
แล้วอ่ะ กว่านายจะทำงานนี้ เสร็จฉันก็คง
And by the time you get settled,
ถึงที่นั่นแล้วล่ะ
I'll be there.
โอ้ได้ครับลุงแซม ก่อนอื่นเลย
I have a fresh car to pick up from
นะ เรามี
one of my
รถใหม่ล่าสุดที่ต้องไปรับจากหนึ่ง
<laughs> contractors.
ใน
You don't have to worry about money.
แฮม ผู้ทำสัญญาของ ฉันนะ
Everything is already settled.
นายไป ที่ตรงนั้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน
You're supposed to take the trailer
เลยนะทุกอย่างฉันตกลงกันเรียบร้อยแล้วและนายต้องทำก็คือเอารถเคน
and bring the car to the garage. Well, come on.
ไปรับ รถเขาแล้วก็กลับมาที่ร้านเรา
There's no time to waste.
เร็วหน่อยนะ
Just come back carefully.
ไม่มีเวลาให้ระเหยนะเว้ย เอาเร่งกูอีกกูเพิ่งเข้างานมากูจะรู้ไหมเนี่ยใบขับขี่กูก็ไม่มีเฮ้ย <laughs> ใบขับขี่ผมก็ไม่มีพี่โอ้นี่ร้านเรานะครับโอ้โหโคตรเท่เจ็ดเคเท่โคตรแป๊บหนึ่งฮะเหมือนจะหนักเกินไปไหมสำหรับคอมพี่แบบ ปานกลางก็ได้มั้งเนาะเราไม่ต้องเอาสูงอยู่ครับคอมกากครับ ก็ใครพอสนับสนุนค่าคอมด้วยก็สนับสนุนด้วยนะครับ ไปเลยแกดาเข้ารถครับโอเคเข้ารถกด R ค้างเพื่อเปิดวิทยุกด M เพื่อคลิก map แล้วก็ mark จุดที่เราจะไปโอเคมันมีบอก กด R กด H เพื่อบีบแต่กด C เพื่อเปลี่ยนกล้องเชดเค โหแล้วก็กด M เพื่อ R นี่จุดหมายเราใช่ไหมนะฮะนี่ในรูปดาวมันบอกจุดหมายโอเคลองขับไปฮะแต่ระดับเพื่อความอินในเกมพี่ก็จะขับเป็นอย่างนี้ไปฮะสวยครับแอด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  โอ้กดถอยเพื่อเบรกนะครับมองซ้ายมองขวาเฮ้ยมันเอากระจกลงได้ไหมอ่ะมันเอากระจกลงได้ปะฮัลโหลไม่ได้เหรอไปครับเหมือนประเทศนี้ขับรถเลนขวานะทุกคนเราจะขับซ้ายนะครับเพื่อทำตามกฎจราจร เฮ้ยมันขับรถภาษาอะไรวะลุงเฮ้ยลงรถเลยลงรถเลยเฮ้ยลุงขับรถภาษาอะไรวะเฮ้ยผมกำลังรีบแล้วเว้ยฮะเฮ้ยนี่มึงอะไรนะมึงมึงเป็นใครเนี่ยนิ่งเชียนิ่งเชียไม่พูดไม่จาไม่ต้องทำนิ่งคุณน่ะผิดไม่ต้องมาโอ้โหและนี่คือเดี๋ยว ผมมาขับถูกแล้วคุณน่ะผิดเข้าใจไหมไม่ต้องมาทำนิ่งไปแล้วทำงานดีกว่าเขาไม่โบกเวกโวยวายด้วยครับเมืองนี้ก็คือรถชนกันเป็นเรื่องปกติเหรอทะเลาะหน่อยครับแล้วก็เลี้ยวครับเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวขึ้นฟุตบาทครับเลี้ยวครับ เลี้ยวครับฮะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว เอ้ยไฟแดงไฟแดงจอดครับจอดจอดจอดไฟเขียวแล้วครับไปได้เป็นไงเฮ้ยทำตามกฎจราจรอย่างเคร่งดีครับอย่างเคร่งดีฮะไม่ใช่เคร่งครัดนะครับ ไปครับรีบไปทำงานดีกว่าครับเรา คนนะมีคนเดินด้วยนะเชี่ยเกมนี้มี NPC เดินด้วยนะครับนี่คือดีเลยครับมี NPC ด้วยทำให้เรารู้สึกแบบไม่เหงาครับวันนี้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับข้างหน้าในอีกไม่กี่เมตร200อีก100เมตรครับทุกคนโอเคฮะถึงแล้วฮะแล้วก็ขับใช้งานกดแท็บเพื่อเข้าสู่โหมดจอดรถแล้วก็เล็งให้ดีฮะแล้วก็ลงมาเล็งให้ดีแล้วก็ลงมากดลากสายจูงใส่หน้ารถโอเคแล้วก็เข้ามากดตัว E เพื่อหยิบรีโมทกด X เพื่อกดยื่นสะพานแล้วก็ดึง Z กดดึงลากรถขึ้นโอเคได้ครับพี่ แป๊บนึงนะฮะเปลี่ยนโหมดยังไงวะกด C ฮะเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยครับจะได้ง่ายแอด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 นี่ไงนี่ไงตั้งลำ <laughs> ผมมีใบขับขี่นะครับคุณพี่ไม่ต้องห่วงครับตั้งลำก่อนนะตีตีนี่ตรงเป๊ะเป็นไงทุกคนตรงเป๊ะฮะ จอดครับจอดแล้วก็ลงรถมาใช่ไหมแล้วก็นี่ครับลากไปหน้ารถเค ใจเย็นพี่แป๊บนึงอุ้ยโอ้แป๊บนึงนะครับคนสวยแหม แหมรอพี่ทำงานแป๊บนึงนะจ๊ะพี่เพิ่งมาเปิดร้านขายรถอะน้องสาวสนใจไหมจ๊ะแหมไม่พูดไม่จานะเขินพี่แหละนะครับจากนั้นก็กด X ฮะโอเคแล้วก็ลากรถขึ้นมาเชียดเค โคตรเท่ เย็ดเคเอ้าลุงแซมโทรมา
Kid, I almost forgot that I have another business for you.
ว่า ไงหนู ฉันเกือบลืมไปเลย ว่ามีอีกหนึ่งงานให้นายทำ น่ะ
We have an appointment with a customer for today for
วันนี้เรามีนัดกับลูกค้า นะ มาดู รถ
one of our cars.
ของเราอ่ะสภาพรถ
The car is pitch perfect.
เป็นแบบสมบูรณ์ดีมาก เลยนะแล้วทุก
In truth, everything is fine.
อย่างก็โอเคเลยอ่ะติดแค่ว่า
But it has a small defect with the exhaust.
ท่อไอเสีย มีปัญหานิดหน่อยนะไม่ใช่ ปัญหาใหญ่แค่มีรอยรั่วนิดหน่อยนะแต่โชคไม่ดีเท่าไหร่นะ
Nothing big, a minor leak. But as luck would have it, we ran out of sealing tape.
เทปซีดของเราหมดแล้วอ่ะ
You'll be passing near the store, so
ระหว่างทางแถวๆนั้นมีร้านค้า อยู่อ่ะ
I figured you'd get it done.
ฉันคิดว่า นายต้องจัดการเรื่อง
I'll send you a few pennies on your MobiCash.
นี้ได้นะฉัน ฝากเงินไปให้เล็กน้อยแล้ว
Come back soon and we'll see each other outside the company.
ทาง โมบิการ์ดอ่ะแล้วรีบกลับมาเร็วๆเหรอฮะลุงแซมอ๋อ ขอโทษนะจ๊ะสาวสวยคนตัวโอ้โห อ๋อสวัสดีนะครับคนสวยพอดีพี่เปิดร้านขายรถแถวนี้นะ เราสนใจไปดูรถใหม่กับพี่ได้นะเฮ้ยสวัสดีไอ้แก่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 ขึ้นรถครับแล้วก็นี่เลยร้านค้าครับไปซื้อเทปอุดรอยรั่วของรถนะไปฮะแอดแอดแอดโหเกมนี้คือแบบเหมาะสำหรับพี่จริงว่ะน้องพี่คือพี่มันช้ำอยู่แล้วไงอันนี้ร้านขายเหรอเนี่ยโหนี่ร้านขายเทปมึงเหรอเอ้ยกูจอดบนฟุตบาทได้ไหมเนี่ยไม่รู้อะจอดละจอดละจอดละสวัสดีพี่โอ้ยสวัสดีพี่หน้าหล่อโอ้โห เทปฟิวขนาดใหญ่โอ้ยนี่ไงเทปถ้อยเสียซื้อมาหนึ่งเทปฮะแล้วไงซื้อแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับไปตรงนี้เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยโอ้สวัสดีครับคุณพี่สนใจที่จะไปซื้อไปดูรถร้านผมอะครับผมเพิ่งเปิดร้านรถมาครับอุ้ยสวัสดีครับน้องสาวอุ้ยไปไหนล่ะจ๊ะแม่ เฮ้ยโอ้โหเดินทะลุกันงี้เลยเหรอพี่น้องสาวอย่าลืมแวะมาร้านพี่นะจ๊ะซื้อรถแถมบ้านจ้าโอเคฮะเราต้องรอรถนะฮะต้องรอรถดูรถดีๆครับ แอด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 โอเคฮะกลับไปที่ร้านครับผมเอ้ยเบรกเอียไฟแดงครับไฟแดงต้องทำตามกฎจราจรนะถึงแม้จะเป็นแค่ในเกมนะครับผมน้องๆทุกคนที่ดูอยู่ก็ควรที่จะทำตามกฎจราจรด้วยนะครับอันนี้ซึ่งเป็นผลดีกับเราแล้วก็คนรอบตัวนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยนี่ไม่มีไฟแดงนะครับระหว่างถ้าแยกไหนไม่มีไฟแดงให้มองซ้ายมองขวาดีๆนะครับผมแล้วก็เลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวมาตรงนี้เลยครับเราต้องเอารถลูกค้าหรือว่าเราพี่ต้องเข้าไปจอดวะนำพาหะที่ส่งบริษัทแล้วจอดรถไปในตำแหน่งที่กำหนดหรือพี่ต้องเอารถใหญ่เสียบเข้าไปวะหรือเอารถลูกค้าเข้าไปวะอาจจะต้องเอาแค่รถลูกค้าเข้าไปครับไม่เป็นห่วงนะลูกค้าครับเอ้ยโอเค โอเคอ่ะเราก็กดแซดถอย ปั๊บเป็นไงเฮ้ยแล้วก็ถอดที่หนีบบอกครับเอาที่หนีบมาเก็บไว้โอ้โหเก็บไว้ละเอียดจัดเลยอะลุงแซมโทรมาอีก แล้ว
Yeah, kid, I tell you,
เฮ้ยไอ้หนูจะ บอกอะไรให้นะการเป็นหัวหน้า
the life of a boss is not so easy at all.
งานคนเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่อง
I have to get a few more things done urgently,
ง่ายเลยเข้าใจหรือเปล่าฉันมีงานอย่างอื่นที่จะต้องทำ
but
ด่วนเลยอะแต่ไหนๆ
since you went smooth,
นายก็
why don't you take care of that exhaust yourself?
จะทำงานได้อย่างราบรื่นขนาดนี้แล้วนะ ก็ลองแก้ไข
It's easy.
ปัญหา
Find the leaks
เรื่องท่อไอเสียด้วยตัว
and just seal them with the tape.
เองดูแล้วกันนะวิธีนั้นมันง่ายมาก
Is this standard procedure?
แค่หารอยรั่วแล้วเอาเทปนั้นไป ติดซะแค่นั้นเลย
Sure it is. Such an exhaust will serve for years to come.
นะ แน่นอนสิท่อไอเสีย
I have to go.
มันไม่สามารถ ใช้งานได้อีกหลายปีหรอกฉันไปก่อนแล้วนะลุงมาแค่นี้แล้วก็กดตัว
I'll get back to you.
E เพื่อดูเชี่ยอะไรจะขนาดนี้อะพี่โอเคฮะเราก็เอานี้ขึ้นมาก่อนจอดรถดีๆครับจอดนี่เราต้องจอดรถดีๆนะครับผม อุ๊ย โอ้ สวัสดีครับคนสวยพอดีพี่เปิดร้านนี่พี่เป็นเจ้าของร้านรถนะเฮ้ยไม่สนใจมาแวะมาดูเรื่องกับพี่หน่อยเหรอจ๊ะ โอ้โหเดินผ่านเหมือนกูเป็นวิญญาณซ่อมแซมครับกด E เฮีย แล้วรอยรั่วมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยกูเป็นเซลล์ขายรถโอ้ยกูไม่ใช่ช่างซ่อมรถสักหน่อยเฮ้ยแต่นี้มัน mark แดงๆนะครับคืออะไรวะสเปรย์ฉีดทำไมก็ไม่รู้ครับโอ้คือเอาสเปรย์ฉีดเพื่ออะไรอะแล้วรอยรั่วมันเป็นรอยไงกูจะรู้ โอ้นี่ไงโอ้โห นี่หนึ่งโอ้ก็คือต้องเอาสเปรย์นี้มาละลายสนิมปะอาจจะใช่ฮะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ไม่รู้ครับอาจจะใช่นี่ไงเห็นแล้วหนึ่งครับโอ้โห เย็ดโคกเอ้ยเห็นปะเห็นปะหนึ่งรูครับเจอแล้วหนึ่งรูครับโอ้โหแม่งเกมเชนี่เจออีกรูอะรูเยอะเลย โอ้ยโอ้นี่ไงโอ้เจอแล้วโอ้โห เรียบร้อยเป้าหมายสำเร็จโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ ย แม่งกูลำบากเลยเกมเฮียโอ้ลุงแซมโทรมาฮะโอ้ยเยี่ยมเลย
Well, splendid. A little more, and you will earn your first day's pay.
อดทนอีกนิด นึงนะ แล้วนายก็จะได้รับค่าจ้างวันแรก
<laughs> I'm already on my way,
นะฉันกำลังจะเดินทางไปหาแต่ระหว่างที่นายช่วย
but maybe in the meantime,
ถ่ายภาพ
you could take a couple of photos of this wagon from the trailer.
รถ วัก 3-4 ภาพ
Remember that on these photos will depend how quickly we will be able to find a deer for this wreck.
ฮะเรื่องนี้ สำคัญนะอย่า ลืมว่า ภาพถ่ายพวกนี้จะทำให้นาย หาเหยื่อมา
I mean,
ตะครุบเศษเหล็กนี้ไว้ได้ฉันหมายถึงลูกค้าเหรอนะเฮ้ยจะหลอกลูกค้าเหรอ
customer for this gar. And one more thing. The previous owner said that the car he's handing over is washed.
แล้วอีก เจ้าของก่อนหน้านี้น่ะ
I hope he kept his word.
ที่เขาให้มานั้นน่ะ ล้างให้เรียบร้อย
Otherwise, you have to deal with it.
ด้วยนะแล้วบอกว่า
Photos of a dirty car will not be of much use.
ทำตามที่เขาพูดซะไม่อย่างนั้นนายต้องจัดการเรื่องนี้เองนะโอเคแล้วก็เอารถไปล้างครับโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกูเป็นเซลล์ขายรถหรือ กูเป็นอะไรเนี่ยลุงแซมผมเป็นเซลล์ขายรถจริงเหรอครับลุงดูเหมือนผมจะไม่ใช่แล้วนะครับกด E ฮะก็กด X เพื่อสแกน R เพื่อเปลี่ยนหัวฉีดอ่ะโอ้ล้างรถฮะโอ้โหให้สะอาดเอี่ยมเลยฮะโอ้นี่เปลี่ยนเป็นนี่ลายตรงลายตั้งลายตั้งโอ้โหเปลี่ยนหัวฉีดครับต้องสะอาดนะครับรถลูกค้าโอ้โหเฮียกูเป็น car care ฮะพี่ฟูเปลี่ยนอันนี้แล้วครับ ค่อยๆล้างไปครับสะอาดนะครับสะอาดเอ้ยลองล้างให้สะอาดนะครับแหมลูกค้าจะได้ถูกอกถูกใจนะเอ้ยมาซื้อขายมาทำรถร้านเรานี่ก็คือแบบบริการดีนะฮะนี่เป็นแต่เศษหินเศษดินเล็กๆน้อยๆพี่ก็เคลียร์ให้ครับโอ้โห สะอาดเอี่ยมสะอาดเอี่ยมเอ้ยสะอาดเอี่ยมเลยไปไงโอ้โห ชิวบ้าเอ้ยชิวก็บ้าแล้วล้างไปครับล้างไปล้างให้สะอาดครับล้างให้สะอาดครับทุกคนเสร็จแล้วยาฮู แล้วก็ล้างโฟมออกด้วยน้ำเปล่าอันนี้โฟมเหรอ แล้วน้ำเปล่ายังไงอะโอเคโอ้นี่เราชโลมโฟมฮะโอ้กดแถบค้างน้ำเปล่านี่เลยเปลี่ยนน้ำเปล่านี่เป็นน้ำฮะล้างเลยครับโอ้โหสะอาดเอี่ยมแน่นอนพี่โอ้โห เราได้ของจริงอยู่แล้วร้านผมอะพี่แม่สุดยอดอยู่แล้วครับสะอาดนะสะอาดเอี่ยมเลยนะอันนี้โอ้ยเหมือนรถเหมือนแบบ รถใหม่เลยนะเหมือนรถใหม่เลยนะครับสะอาดเอี่ยมแน่นอนครับโอ้โห ขาวโพลนเงาวับกูลงแว็กด้วยไหมเนี่ยนี่ลายตั้งครับลายตั้ง นี่ฮะลากเอาหลังคามาก่อนครับเชียนี่กูเล่นเกมเซลล์ขายรถจริงปะเนี่ยอุ้ยมีสนิมด้วยนะรถคุณลูกค้าอย่างว่าละรถมือสองครับมีสนิมด้วยครับอย่าบอกนะต้องมานั่งขัดสนิมอีกอะ เรียบร้อยล้างเสร็จแล้วโอ้ใหม่อยู่นะโอ้โหเงาวับเลยแล้วก็เอารถไปยังตำแหน่งตรงนั้นนะเฉียดเคโอ้โหเป็นไงน้องรถร้านพี่นี่รับประกัน5ปีนะครับแล้วก็เอามาตั้งขายตรงนี้เหรอแล้วก็ถ่ายโหมดภาพถ่ายครับ โอ้โหเป็นไงน้องฮะนี่เลยนี่กดสแกนมองเห็นตาได้หลายๆจุดใช่ไหมโอ้เอาตรงนี้ดีกว่าครับนี่จะได้เห็นร้านเราด้วยฮะแม่งโคตรเท่ฮะสแกน แชะแชะโอ้ต้องถ่ายให้ครบฮะเป็นดวงตาแล้วก็หลังรถครับแชะโอ้โห ขายเลยขายเลยขายเลยเฮ้ยลุงแซมมา
Well, kid,
ไอ้หนู
I didn't you were so artistic.
แม่อยากจะรู้ว่านายก็ถ่ายรูปเก่ง
<laughs> Don't worry about putting up an offer.
นะเนี่ยไม่ต้องห่วง เรื่องยื่นข้อเสนอนะฉันมีภาพถ่ายที่
I have your photos and I'll fix you. After all, it can't be that you're harping on your own here.
นาย ให้มาแล้วแหละเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้ต่อเองยังไง งานนี้ก็ไม่ได้ป
I'll take care of the sale of this wagon.
ล่อยให้นาย
You're off for today.
จัดการทั้งหมดทีเดียวนะ
Get some rest. You have a lot of work ahead of you tomorrow.
เดี๋ยวฉัน ก็จะดูแลเรื่องการขาย รถก่อนหน้านี้
I won't have as much time for you as I did today.
เองวันนี้พอแค่นี้ก่อนไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีงานต่ออีกเยอะแม่งลุงแซมใช้งานกูถามกูสักคำไหมกูมาเป็นเซลล์กูไม่ได้มาเป็นช่างซ่อมรถเอ้ยกูจบศิลปศาสตร์มามึงให้กูมาติดท่อรถนอนนะจบไปวันที่1ครับทุกคนเฮียของจริงเลยว่ะเอาลุงแซมโทรมาแล้ว
Hi, kid.
เฮ้ยหนู
My business is a bit of a slump, but
ธุรกิจ ของนายอาจจะ ลำบากหน่อยนะช่วงนี้แต่ ฉันรู้ว่านาย
I know you can handle it without me.
จัดการได้โดยไม่ต้องพึ่ง
Today, I'd like you to find a profitable sale offer on your own.
ฉันอ่ะ วันนี้ฉันอยากให้นาย หาข้อมูลข้อ เสนอซื้อขายรถที่ได้กำไรได้ด้วยตัวคน
Buy a car,
เดียว ซื้อรถเตรียมรถให้
prepare it, put an ad, and sell it.
พร้อมลง โฆษณา
I'm sending you some money on MobiCash.
ฉันจะฝากเงินส่วนหนึ่งไว้ให้กับนายกับ
Just
บอกานะอย่าลืมเอาเงินไปลงกับ
don't spend it all on beers. <laughs> I'll get back to you this afternoon and see how you did.
เบียร์ จบนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาอีกทีไอ้ลุงเฮียนี่ก็ปล่อยให้กูทำงานคนเดียวเอามานั่งหน้าคอมฮะกด E เพื่อใช้ครับเปิด use card นะฮะรถใช้แล้วคอมพิวเตอร์ฮะคุณจะสามารถสแกนตัวกรองส่วนค้นหาใบประกาศและคลิกดูรายละเอียดฮะราคาขายรถอันนี้เลยฮะน่าจะโอเคนะได้ 8,000 นะฮะราคาเอเปกมอเตอร์วิสเปริสุกัสนะฮะสภาพปานกลางสภาพรถแสดงผลสภาพแสดงผลแย่น้ำมันเบนซิน เอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ไปก่อนแล้วกันโอเคนัดแล้วเรียบร้อยแล้วก็นัดเจอผู้ขาย สำเร็จเป้าหมายแล้วรถเราขายแล้วเหรอโอ้รถเราขายแล้วโอเคเราก็แค่โอ้เหมือนเราจะต้องไปหารถนี้มาครับโอ้นี่โอ้เกมมันเป็น เราไม่ได้แบบไปแปะขายเองเดี๋ยวลุงแซมขายให้เวลาเรารับรถมาแล้วใช่ไหมเราซ่อมแซมรถเสร็จเดี๋ยวลุงแซมขายให้ครับอันนี้โอเค เฮ้ย ขี่ลัดฟุตบาทครับอันนี้ไม่นับโอ้ต้องคุยกับลูกค้านะครับจอดเลยครับโอ้ สวัสดีคนสวยมีโอกาส3ครั้งในการต่อรองลดราคารถโอเค 8,500ผมขอสัก 7,000 ได้ไหม 7,000 โอเคงั้น 7,182 คิดว่าไงเอ้ยโอ้โห เจ๊แม่ผมว่า 7,400 ได้ไหม 7,000 เจ๊โอเคงั้นก็ 7,000 โอเคได้ <laughs> เย่ เจ๊ <laughs> พี่หลอก ตีดตีดขอโทษทีนะเจ๊นะ ขอโทษนะครับโทษนะครับพอดีทำงานนะครับโทษทีโทษที ลงรถครับโอเค โทษทีนะครับพอดีผมทำงาน เดี๋ยวลากรถครับเราต้องทำเป็นกิจจลักษณะนะครับทุกคน มาเลยเตเตเต เต เต โทษนะครับโทษนะครับแป๊บนึงนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับเฉียดเค แอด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 ต้องเอารถลงก่อนครับเอารถลงเอารถลงฮะเอารถลงครับเฮ้ยหยิบออกแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อกดใช้เปิดแอปอัปเกรด บนคอมเลือกส่วนที่คุณต้องการอัปเกรดเพื่อที่จะให้เหมาะสมฮะโอเคมีให้อัปเกรดแล้วครับทุกคนครับแล้วก็มีแค่อัปเกรดอันเดียวครับเป็นระดับ2ครับ car care เป็น car care เช็ดเค car care ระดับ2ครับน้องร่ำรวยครับใช้โฟมฮะต้องล้างรถหรอไม่ต้องเอารถไปซ่อมหรอวะรถไม่มีพังนะอันนี้ เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่ารถมีพังไม่มีพังไม่น่ามีมั้งครับเอารถไปล้างครับล้างแล้วขายเลยขายต่อแล้วก็ใช้โฟมครับโอ้โห หยิบขึ้นมาฮะอันนี้โฟมน้ำยาพ่นสีอุ้ยมีแว็กด้วยโฟมครับล้างเลยครับเชียชโลมโฟมชโลมโฟมครับล้างรถครับเฮ้ยโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาผู้ล้างรถครับสบายสบายครับล้างรถครับจึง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 โอเค แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าครับ กดแถบค้างนะ แล้วก็น้ำนี่เลยครับโอ้โหรถใหม่เลยนะเจ๊ โอ้โห ซื้อรถเจ๊มา 7,000 นะได้ 7,000 ไม่รู้ขายได้กี่บาทนะ <laughs> ปกติเจ๊ขาย 8,000 ต่อเจ๊ได้ 7,000 นะฮะรถได้ 1,000 อ่ะล้างรถไปว่ารถเจ๊จะทำกำไรให้เราได้อย่างแบบมหาศาลป้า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 แม่งสรุปว่าเราเป็นเซลล์จริงปะเนี่ยยังคงสงสัยยังคงถามตัวเองอยู่เซลล์ขายรถมันทำทุกอย่างอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็เคลือบด้วยแว็กเชดเรามีแว็กแล้วว่ะแว็กรถอันนี้แว็กรถครับแว็กครับเคลือบแว็กเลยครับเฮียเคลือบแว็กครับเงา งามเงางามแน่นอนโอ้โหแว็กเลยครับเงางามแน่นอนฮะเราจะดูออกไหมว่าอันไหนยังไม่เคลือบอันไหนโดนเคลือบเราเนี่ยค่อยๆค่อยๆแล้วกันนะครับเคลือบเรียบร้อยแล้วก็เคลือบน้ำยาขัดสีน้ำยาขัดสีรถครับโอ้โห เอาละฮะค่อยๆครับงานละเอียดนะครับงานนี้นะฮะเอ้ยเพื่อความถูกอกถูกใจของลูกค้าเคลือบสีด้วยเคลือบไป เคลือบสีเสร็จแล้วไงขัดสนิมด้วยกระดาษทรายโอ้ต้องขับไปตรงนั้นฮะ เชี่ยรถยังใหม่โหเป็นไงรถยังใหม่ E กด X เพื่อสแกนหาปุ่มที่ช่วยทำงานให้เสร็จ เช่นเดียวกับล้างรถฮะหยิบเครื่องมือจากโต๊ะกด E เช่นเดียวกับล้างรถเลยฮะแล้วก็มีเครื่องสแกนให้กดปุ่ม X เพื่อทำให้คุณทำงานเสร็จได้ ขับแล้วก็สามารถสลับเครื่องมือด้วยการกดแถบค้างไว้ขัดสนิมฮะใช้เกียงฉาบอุดรอยเชี่ยนี่ไงครับก็อันนี้คือฉาบอุดรอยใช่ไหมนี่พ่นสีรถ ฮะ จอดรถครับอันนี้คืออะไรอะกระดาษทรายกระดาษทรายขัดปูนอุดรูรั่วกระดาษทรายขัดสนิมครับเชี่ยขัดสนิมครับน้องโอ้โหแย่เลยฮะขอบล้อนี่สนิมเขอะเลยครับโอ้โหไม่ได้นะครับรถของเราร้านเรานี่จะต้องออกไปจากศูนย์แบบได้อย่างแบบดูดีนะทุกคนนะสรุปว่ากูเป็นเซลล์จริงใช่ไหมอันนี้ยังคงคิดแล้วก็สงสัยฮะขัดไปครับขัดสนิมฮะเชี่ยขัดสนิมของดีของแท้โอเคฝั่งนี้น่าจะโอเคนะสนิมมีอีกไหมแถวข้างหลังนี้มีไหมสนิมสนิมส่วนมากจะขึ้นตรงขอบบังโคลนนะขัดไปเลยครับเชดเป็ดขัดสนิมยาวๆโอ้โห เรียบร้อยฮะแล้วก็ใช้เกียงรอยรั่วมันมีรอยรั่วด้วยเหรอทุกคนยังไม่เห็นรอยรั่วเลยนะโอ้ใช้เป็นสีพื้นว่างั้นใช่ไหมเป็นเบสสีพื้นอ๋อ ก็งงอยู่ว่าอุดรอยรั่วอะไรวะตรงที่เราขัดสนิมออกก็แหละ เอาเชี่ยเอากูเป็นสร้างชอมจะกลายเป็นสร้างซ่อมรถละทุกคนพี่ไม่ใช่เซลล์แล้วครับเป็นทุกอย่างแล้วเป็นเจ้าของร้านทำเอง เอาปาบสวยแล้วยังไงฮะแล้วก็ขัดปูนอุดรอยรั่วให้เรียบร้อยใช้กระดาษทรายสำหรับขัดกระดาษทรายนี่ใช้กระดาษทรายนี่โอ้โหแม่งหลายขั้นตอนชิปเป่งเลยโอ้ โอ้โห โคตรแบบละเอียดอะเพื่อความเรียบเนียนของสีรถลูกค้านะครับโอ้ขายได้เป็นหมื่นเลยนะคันนี้นะ สำเร็จแล้วก็พ่นสีครับอันนี้สเปรย์หมุนหัวฉีดไหมสเปรย์ครับสเปรย์จืบจืบโอ้โห พ่นสเปรย์ไปฮะโอ้มีแบบฉีดเป็นวงกว้างด้วยเฮ้ยตรงนี้มันเราขัดไอ้นี้ไม่ละเอียดเหรอ เฮ้ยเหี้ยมันมีเด่นๆอยู่นะโอ้โหงานต้องละเอียดนะครับผมงานไม่ละเอียดทำไม่ได้นะครับพ่นทั่วๆเลยครับพ่นไปพ่นไปโอ้โหของแท้เลยวะพ่นไปฮะตรงไหนยังไม่ลงอีกเสร็จแล้ว แล้วก็ไงต่อสำเร็จเสร็จเป้าหมาย ขับไปขายแล้วก็ขับรถที่ซ่อมไว้แล้วไปเติมน้ำมันด้วยโอ้โห เอากับมันเอาเกมนี่ต้องขับไปเติมน้ำมันด้วยนะครับโอ้โหของจริงเลยนะครับน้อง รถติดอะไรอ่ะเฮ้ยรถชนกันโอ้โหมีปั๊มอยู่ตรงนี้ฮะนะฮะรถบ่มีน้ำมันเรียบร้อยเราก็อย่าบอกนะกูต้องเติมเองด้วยเหรอเปิดฝาเบนซิน ฟูเลยโอเคชำระเงินโอ้โห เชี่ยของจริงเอาปิดฮะ โอเค เชี่ยน้ำมันเต็มถังนะครับเต็มกระบ้าแล้วทำไมน้ำมันไม่เต็มถังช่างมันฮะ เราไม่ต้องน้ำมันเต็มถังอะขายพอลูกค้าขี่กลับบ้านได้ก็พอครับอันนี้ขับไปขายแล้วรถชนกันอยู่ตรงนี้เฮ้ยชนอะไรกันเฮ้ย โอ้เฮ้ยรถมันชนกันเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยฮะวันนี้สวยงามอลังช่างนี่เลยสำเร็จเป้าหมาย แล้วก็ถ่ายรูปครับกดตัวทีเพื่อเปิดแท็บเล็ตฮะถ่ายรูปครับแชะ แล้วก็มุมนี้ฮะแชะ สวยมาที่โต๊ะคอมฮะอันนี้ tutorial อยู่เชี่ยของแท้เลยว่ะแล้วยังไงฮะเปิดแอป Use Card รถใช้แล้วบนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แปะโฆษณาของคุณโฆษณา ฮะสามารถกำหนดราคา โฆษณาเลือกรถ อ้าวยังไงนะลงโฆษณาลงโฆษณา อ้าวลงยังไงผมไม่เก่งโซเชียลครับอ่าฮะ ลงโฆษณาลงโฆษณาทำไมเราไม่เห็นรถเราวะทุกคนเราลงโฆษณาไงวะเบรละเอ๊ะทำไมมันไม่มีรถให้เลือกครับทุกคนไอสัตว์เอ้ยเฮียอะไรเนี่ยเครียดเลยกูเครียดเลยเนี่ยเอาแบบมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะมันลงโฆษณายังไงวะเนี่ยเฮ้ย กูไม่ไหวแล้วนะมึงบั๊กปะเนี่ยฮัลโหลบันทึกเลยแล้วก็โหลดดิมันบั๊กเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับลงโฆษณาเหมือนเดิมครับนอนแม่งเลยเฮีย นี่ไงมันบั๊กไอ้ชิบหายเอ้ยโอ้โห กูก็ว่าแล้วเลือกภาพถ่ายอ้าว มันบั๊กจริงๆด้วยฮะเวรจริงๆเกมเหี้ยถ่ายใหม่เลยทีนี้แชร์ เอ้ยอย่าเสียเวลากูจริงๆสรุปว่าบั๊กฮะเชี่ยเอ้ยนี่ไม่บั๊กมันจะเป็นอย่างนี้นี่เลยโอ้โหเพิ่มภาพถ่ายครับแล้วก็สภาพสถาปนิกฮะ สภาพทางเทคนิคเอ้ยปานกลางปานกลางสภาพการแสดงผ่านการบำรุงรักษายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยมูลค่าตลาดโอ้โห 14,000 เลยเหรอเชี่ยอุ้ย 14,500 นี่เลยลงโฆษณา โห 14,500 ครับ <laughs> ซื้อมา 7,000 ไอ้เหี้ยเรียบร้อยนำรถไปหาผู้ซื้อเฮ้ยมีคนซื้อแล้วเหรอเชี่ยโอ้โห อีธานหวัดดีเอ้ยฉันสนใจเกี่ยวกับข้อเสนอของนายน่ะมันได้เจอกันหน่อยดิฉันส่ง พินไปให้แล้วน่ะจอดรถให้ใกล้กว่านี้โอ้มารับถึงหน้ารถเลย ได้เลยครับคุณลูกค้า ผมมาแล้วครับโอ้โห นี่ครับคุณลูกค้าครับเรียบร้อย สวัสดี ฉันอยากให้รู้ว่าข้อเสนอของคุณราคา 14,500 แล้วฉันอยากได้ข้อเสนอราคา6ที่ 6,000 โอ้โหมึงต่อ <laughs> ให้กูเหลือ 6,000 ไอ้ดำโอ้โห ไอ้เหี้ยมันมีต่อราคาด้วยว่ะโอ้โหไม่ได้น้อง 14,000 450นี่เลย 14,050 ไป 13,000 ได้ปะ 13,900 14,000 14,000 ไปไอ้ดำจบ ไป 14,000 ราคาสูงเกินอ่ะฉันอยากได้ 14,300 3,000 60 3,360 โอเค
All right, partner.
เออ
I knew young that you were up to it.
เอ้ยฉันรู้อยู่แล้วว่าแกต้องทำได้นะหวังว่านายจะดีใจกับ
I hope you're happy with the amount you've earned. It looks like I won't be in the workshop for a long time, so
จำนวนเงินที่ได้รับนะเดี๋ยวฉันจะ นำรถไป ในเวิร์กช็อป
we'll have to make an arrangement that it's your salary
เป็นเวลานานหน่อยอ่ะ
and contribution to the next car.
ได้ว่า และ หน้าที่รับผิดชอบสำหรับคันถัดไปจะเป็นหน้าที่ของนาย
But hey, just think what prospects this gives.
แต่ลองคิด ดูสิว่าโอกาสในตอนนี้จะ
If you get it right,
ให้นาย
you'll still beat me out of this business.
ได้มากขนาดไหนอ่ะ
<laughs>
หากนายทำได้ดีอ่ะนะ โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้เล่นจนจบของโอ้คล้ายๆเล่นแบบไอ้นี่แล้วนะฮะ อ๋อ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเวอร์ชันเป็น DLC โอเค จบแล้วครับ เป็น DLC ครับทุกคน โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเกม Car นะฮะ Dealer ก็คือ <laughs> เป็น DLC นั่นเองนะครับนะฮะก็เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าว่าจะหาเกมอะไรมาเล่นอย่าลืมติดตามนะครับไว้เจอกันนะฮะขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ในวันนี้ด้วยนะครับรักนะจุ๊บมัวไว้เจอกันนะครับฟู